อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
เราก็เจองานใหญ่นะครับเราเชื่อมมา3ตัวนะ นี่3ตัว1 2 3แล้วก็เชื่อมแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เจียบ่าให้พอดีกับ แม่เหล็กจานไฟนะครับแล้วก็ดึงครับล่อซะงอเลย งอเลยครับ โอเคนะครับ โค้งเลย นี่ เอียงไปละ ไม่ออกครับนี่ครับ นี่ก็ กำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวหาวิธีได้แล้วมาอัปเดตกัน หลังจากที่เราใช้มาหลายวิธีนะครับ ใช้มาหลายวิธีแล้วก็หาตัวอย่าง มาวิเคราะห์นะครับว่า ทำไงให้ออกได้บ้างนะครับเพราะว่า คันนี้สุดปัญญาครับ แต่ก็ ไม่เกินมือครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา มันติดบ่าตรงนี้ครับเราก็เอาออกมาแล้วครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว แกนที่มันติดนะครับเดี๋ยวทำการเอาออกครับ ว่าเอาออกได้หรือไม่ก็ วัดดวงอีกที ผมก็ไม่แน่ใจนะ เอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ ทำตัวจับก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกที หลังจากที่เราใช้มาหลายวิธีนะครับ ก็ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ทำการ ทั้งดูดทั้งดึง ทั้งเชื่อม ทั้งเจียหมุดออกนะครับ แล้วก็ หลายอย่างมากใช้วิธีสุดท้ายครับหินเจียครับ ผ่าออกครับ ก็จะมี ร่องรอยในความเสียหายของแกนข้อเหวี่ยงบ้างนะครับ แต่ก็ถ้าจะใช้ข้อเดิมก็สามารถเชื่อมทำเกลียวได้นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ ริมจานไฟไม่เสียนะครับ ริมจานไฟยังใช้ได้นะครับ เบื้องต้นก็นี่ครับมันติดตัวนี้ครับ ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ทั้งใช้ความร้อนทั้ง ทำหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ไม่ออกนะครับ คันนี้ก็ เขายกมาให้ เอาแม่เหล็กจานไฟออกอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถเอาออกได้ครับ ก็ส่งงานคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ